ผลบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม คู่แรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดไปได้ 2-0 ชนะนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงชั่วคราว ต่อมาคู่3ทุ่มเบิร์นลีย์แพ้0-2 ให้แมนซิตี้ทำให้แมนซิตี้กลับขึ้นจ่าฝูงอีกครั้งโดยมี 73 แต้มนำลิเวอร์พูลแต้มเดียว คู่ไบรตันเสมอนอริช 0-0 คู่ลีดส์เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 คู่วิลล่าแพ้วูฟ 2-1 ส่วนคู่พลิกล็อกช็อกคนดูเชลซีแพ้คาบ้านให้แบรดฟอร์ด 4-1 ทั้งที่เชลซีออกนำก่อนด้วย ตามมาด้วยคู่ดึก 5 ทุ่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอเลสเตอร์ซิตี้ 1-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดที่ 1 แมนซิตี้มี 73 แต้ม ที่ 2 ลิเวอร์พูลมี 72 แต้ม ที่ 3 เชลซีมี 59 แต้ม ที่ 4 อาร์เซนอลมี 54 แต้ม ที่ 5 สเปอร์มี 51 แต้ม และที่ 6 แมนยูมี 51 แต้มเท่าสเปอร์แต่ประตูได้เสียสเปอร์ดีกว่าและแมนยูยังแข่งมากกว่าด้วย